오! หโห 오, หโหโหโห이หโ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 ห โอ้ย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 โคอ้โอ่ะโอ้ยออโออแล้วเพลงนี้มันมันอ่ะโอ้โหโนะแด้พื่อเมลนี้คุณเท่าไหร่ จริงอันนี้น่าดูพีห์ไอุ้ยชอบควเร็วกำมากจริงู้ดเฮ้ยทักผมัผมยักเขายรท่าที่นาบอมากเลยนะ จริงโอ้ยโอ้ย้ยอ้ยดีสมัยมากจริงเชยงคูดีผ่าข้ามอ่ะอุ้ยอันนี้ผมสราเนี่เขาเป็นสองลูกโอ้ยทอดปลนดีข้ามากเลยอ่ะโอ้าทอีกู้กัางเกอยัากตะลึงอ่ะเนี่ยเฮียมีกูอัพไงเออ โอ้ทุกคนอ่ะจริงเื่อเขาจะเป็นต่อในแบใต้นดมาสะใจมากเลยอ่ะโอ้จริงต้องมีนะมีได้ไหมดูนี่สวยโอ้จริงสวยโปรกบดีคนกูก็ให้ มีปุ๋มจริงเหรอพี่โบว์อู้หู้นี่แหละโคตรดีเลย เขามีแต่เขาเก็บมาตอนหลังอม่ชอบอะไรดีต้องเก็บมาตอนสุดท้ายอ่ะฉันให้เพลงนี้สำหรับฉันเพลงนี้ mb d a n c e performance แอบป่าขึ้นบนๆเลยมันดีมันใหญ่สะใจอ่ะมันใหญ่ไม่แปลกใจสองวันยี่สิบเจ็ดล้านจริงโคตรลุงชอบมากอ๋อแล้วน้าโปกเราก็มีพูดเราลืมไม่เห็นไม่เห็นโุ้ยเธอชอบฉันชอบที่แต่ที่ชอบสุดคือชอบ transition ต่อให้แบบเป็นคนเดียวกันแต่แบบป๊บสวิตไปสวิตมาแล้วก็เปลี่ยนซีนจริง ตอนแรกผมสั้นเวิออกไปพวกยาตัดมาสั้นนี่เรียกว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์นะครับโอเคครับก็จบแล้วนะครับกับ Dance Performance Reaction นะฝากกดไลค์กดแช,ชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับบาย